เออฝั่งนู้นไม่มีเลยเดี๋ยวเอามาดิหาไปเอาผ้า ไม่ใช่เอาผ้าเขานะห่อห่อก็ได้
ย่อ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 
ห้าสี่สามสองเดิน
จากควายเดินเข้าฉากครับ เอ้ย โอ้ควายวิ่งหนีเลยคิดเอา ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันไปเชือกตึงดูนะเกียรติ
มีศาสตร์ป่ะศาสตร์อันนี้ป่ะ รถมีศาสตร์ป่ะ มีศาสตร์
มีสีถ้าแมวเนี่ยมีสีแดงผ้าตรงตรงนี้อันนึงเนี่ยผ้าสีแดงเนี่ย
เออตัวนั้นพลาด
เออง่ายๆแล้วเดี๋ยวของท่านเนี่ยไม่พลาดอยู่ฝั่งนู้นสีนี่สีเขียวอยู่
ผมจะฟ้องฝั่งนู้นเพราะหยิบจากฝั่งนู้นมา
ยังไงผมไม่พักยังไงก็ต้องพัก ลุกแล้ว จับเดินหน้าของ
ลากเสือมาเลยก็ได้
หันหันไป
อีกอีก เออผ่านด้วยนะพี่
เราบนด้วย
ใช้ไฟเดียวเลย
เปิดดอก บน เอาเยอะ บนทั้งหมด ดูลูก ลุกเร็ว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 
เอาใจมา
ไปนั่งเลยไปนั่งเลย
ไปไปหาผู้ใหญ่
เฮ้ยเอาด้วย เฮ้ย
คนเดียว กินเหล้าดีกว่าแล้วยกเหล้าขึ้น ห้าสี่
ห้าสี่สามสอง
เป็นไงล่ะหลับกันหมด เหลือป๋องคนเดียว แล้ว
ตกไปทำไมวะสอง
ผมโดนไปแล้ว
ห้าเอง
โอ้โห
ไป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 จะมาไปไปไป
โอ้ใหญ่เลยก็ไม่รู้
ไปเดี๋ยวเข้า เออนอนบอกว่าดีกว่า
อ้าวบอมแล้วมึงไม่มึงนอนนั่นน่ะ
ป๋อง
อะไร
ทำไมนอนกันน่ะ โน่นที่ดีๆก็มีนั่นแหละเข้าไปนอนเลย
อย่างนี้แหละผีเข้าไม่ได้
อยากจะผี
เข้าไม่ได้
เอ้ยมันทำไงถ้ามันจะเข้าเข้าแล้วล่ะ
ข้าขออะไรเลยพ่อใหญ่
ปลายังออกไม่ได้
ขนาดปลาติดยังออกมาได้เลย ผีมันคงมีเจ็ดบ้างอะ
เอางั้นเลยเหรอ
พ่อใหญ่
ขำๆก็หันหน้ามานะแล้วก็ขำๆก็หันหน้ากลับมาทางนี้หันหน้ามาทางนี้เออหันมันตัวเลย
มึงหลับไปนู่นนะ เวนเด้อ
แล้วมองซ้ายมองขวาเป็นยามไป เออ แล้วก็นอนไป
เอาไปนะพี่เอาไปหมดนะ
เอาดอก
เวนแพ้พวกเนี้ย
ไม่ควรจะบัว
ตามไปกันเลยมองอ่ะ เอาหน่อย
ตาเหลือกเลย
เอาเหลือก หรือมันจะมีมาจริงทำนองนั้นเดี๋ยวก็ตรงเนี้ย
บอกบอกว่าเขาน่ากลัวแต่ตัวเองก็กลัวเหมือนกัน
เวนแต่แท้พวกนี้กลัวผีไปได้
แต่ตัวเองก็กลัวเหมือนกัน
ลืมตัวกัน
ใช่คนที่ใส่คำว่าเวรตัดออก
ไม่ใช่ยามันเข้าเอง
เปลี่ยนเลยกันผัดเป็นผัดผัดยามเปลี่ยนยาม
เปลี่ยนทำอื่นใส่ว่าไม่ต้องให้หนัก
เวรกรรมไม่อยากหรอก เหมือนเราคอไม่ออกเวรกรรมเลยแท้ไอ้เหี้ย
เอาไงเอาเอาคำ
มันก็เคยอบมา
ท้องอ่ะ
ต่อ
นี่จะจริงของมัน
หรือจริงของมันวะเดี๋ยวจะเป็นภาพเลย
ก็จะสู้เข้า
เออหัวเราะได้เริ่มกลัว
โอ้โหไอ้ตรงนี้เนาะ
พร้อม
เฮ้ยมันจริงๆวะ
หัวเราะให้เหมือนถามจริงนะพ่อไม่ใช่ถาม
ห้าสี่สามสอง
กูกลัว
อะไรวะถ่ายเอง
โอ้
ไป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 นอนไปไป
โอ้ใหญ่
โอ้ไปไป ไป
มามาไม่บอกกับพ่อใหญ่
อ้าว แล้วไปนอนไงยันล่ะ
เดี๋ยวบอกให้พ่อใหญ่ มาไปติดนะพ่อใหญ่ ผีเข้ามาคงติดบ้างพ่อใหญ่
เอามีดวางแบบนั่งสมาธิก็ได้สวดมนต์ก็ได้แบบตรงนั้นก็ได้
เลยจากกินของมัน
นี่นี่พี่นี่
อะไรที่ผมนอนหลับพี่เหรอ
พี่ป๋อง
ครับ
เข้าไปได้
ไอ้ป้องเข้าไปทำอะไรนะ
อ่ะห้าสี่
ให้พวกที่ตามมา
ห้าสี่สองสองมุดไป
แล้วก็บอกแค่นั้น
ต่อยาวไหม
ไอ้ป้องเข้าไปทำอะไรนั่น
ห้าสี่สองเข้าไปนะ
ต่อยาวเลยไหม
อ่า
เหมือนเดิม
ห้าสี่สามข้างในนอนไว้ข้างในนอนไว้
นอน
ขนาดปลายังติดเลยผีเข้ามาต้องติดบ้างของชัดนะ
ห้าสี่สามสอง
ผีมาติดไปถึงกูแน่เงี้ยก็ว่าไปเนี่ยเพิ่ม
นี่เข้าไปทำไมไง
หนักปลายังติดเลยผีเข้ามาคงติดบ้างอะ
<laughs>
ติดกล้อง
หนึ่งครับ
ปาก
มองนี่
ไม่เห็น
ใช่เออเห็นแล้ว มนุษย์ได้ครับ ก็หลับต่อ
เอามันเข้าไปอย่างนั้นใช่ไหมใช่ป่ะบอกเฮ้ย
อืมอืม
อ่าป๋องเข้าไปอย่างนั้นน่ะ
มองนิ่งอย่างเดียว
แต่เดี๋ยวพ่อใหญ่หันหันตัวไปทาง
เก็บผ้าเลยแมวใครเก็บขอเก็บผ้าเลยบางส่วนค่อยเก็บทีหลังได้พวกไฟพวกอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาแล้วมาเก็บมา
เออ
เก็บผ้าก่อนเดี๋ยวเผื่อฝนมันตก
ตอนโอ้เราหันไปมองไปนะ
มองประมาณเนี้ยแต่มองสูงหน่อย มองประมาณนี้มอง
นี่เราเอาไว้
ใครยังมียกยกข้าวมากินนี่เลยดีกว่ามั้ง
อ้าวเฮ้ย
ได้เดี๋ยวหันไปได้ตรงนี้
ไม่
เดี๋ยวยกไปนั่นแหละเดี๋ยวยกไฟ
มัน
ที่มันมีเก้าอี้
ไม่มีโต๊ะไม่มีอะไรพี่ไผ่ยืน
กินมันอย่างเงี้ย
เดี๋ยวยกไฟ มันมีผ้าปูอ่ะมันมีที่ปูอยู่ไม่ได้เก็บเนี่ย
ยังยังอยู่
เออย้ายไฟไปดวงเดียวจบ
พร้อมนะ
ย้ายไฟไปดวงเดียวใครเอาเก็บไปนั่นเอาเลย
ห้าสี่สามสอง
อย่างเดียวยก
นี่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 ของอยู่นี่แล้ว
สองสองมานั่งนี่ผมหน่อย
ไปของมึงเข้าทำไมบอกขนาดผีเออกันไปยังเข้าไม่ได้ผีก็เข้าไม่ได้แล้วหันมาเลาะมองหาตรงนี้มองมาทางผมนี่
ลงดีกว่า ปลามันยังมาติดเลยผีเข้ามาคงติดบ้างอ่ะ
ครับโอเค ให้ลงก่อนดีกว่าก่อน ลงลงลงไปหมด รถถอยหลังอีก
กูเก็บภาพนิ่งร้อยแบบภาพเลยเนี่ย
ไว้มันเลย
กูบาลีเจ้คุยไปยัง
ดีโนกิ
คุยตาทุกกับ
ห้าสี่สามสองสาธุตับตกเนี่ย
ตับ
ยืนนิ่งๆนิ่งๆยืนนิ่งๆจะได้วัดวัดเต็ม
ยืน
แต่ว่าเรื่องช่วยสิ่งจะนับ
นับ
ยิ้มจะยิ้มจะยิ้ม
ผมไปเดอร์
นี่เราอยู่เว้ย
มองลงไป
ขาดจากคน
เลี้ยงผมไป
ห้าสี่สามสอง
ในทุกบทเจ้าอะไรก็จะ
มารับพ่อแล้วเนี่ยมา
เดี๋ยวเดินมาลูกกับสามคน
เอาแล้วร่วม พูดไว้หน่อย เนี่ยขึ้นยืนเขาลงนู่นปอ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 
มองมันเดินมาหาพอดีอ่ะ เดินหา นั่งอยู่ นั่งนั่งเดี๋ยวค่อยลุกห้าสี่สามสองลุกขึ้น
พอผมพูดว่า เอาเอาตั้งแต่ยกมือไหว้เลยนะ
เราเป็นใคร
เป็นใคร แล้วมาจากไหนจ๊ะ
เราเป็นผู้ปกป้องป่านี้ไม่ต้องไม่ต้องสายหัว พูดนิ่งเลยเราเป็นผู้ปกป้องป่านี้ เราอยู่ที่นี่เราอยู่ที่นี่เราเดินตรงมา
ไปจะมองฟ้าตาแข็งๆหน่อย ตาแข็งหน่อย
จะไปกระพริบตาด้วย
ตาแข็งหน่อยตาสู้หน่อยไม่ได้มองอะไรที่มองเขามองแบบเข้มๆแล้วก็ไปนี่ก็สงสัยมองหน้ากันด้วยทางนู้น มองเขาเสร็จก็เดินผ่านก็จะมองหน้ากัน
มันมันมันกวาดป่าอย่างนี้ไม่ใช่ไหมน้อย เอาเรียกทุกจ้า